กรมอุทยานร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่จับลิงลพบุรีมาทำหมัน พบว่าบางตัวนั้นหิวโซ ถึงขนาดที่ว่าเดินมาหยิบอาหารกินเอง โดยชาวบ้านนะคะ ก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าให้ทำอย่างต่อเนื่องนะ อย่าทำแต่แค่เฉพาะสร้างภาพเท่านั้น ปฏิบัติการการควบคุมประชากรลิงโดยเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสมโพธิกรมอุทยานแห่งชาติได้ลงพื้นที่พร้อมกับนำกรงลิงจำนวนสิบใบมาเพื่อจับลิงเกเรก้าวร้าวและแย่งอาหารชาวบ้านจนเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บไปหลายรายในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาในตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโดยปฏิบัติการในครั้งนี้นั้นจะเน้นจับเฉพาะลิงเกเรก้าวร้าวแย่งอาหารชาวบ้านซึ่งคาดว่าจะจับลิงได้ไม่เกิน ยี่สิบ ตัว เอาไปไว้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าจังหวัดนครนายก เพื่อดูแลดัดนิสัยเกเรก้าวร้าว เป็นการหยั่งเชิง จากนี้ก็จะนำลิงนั้นไปทำหมัน เพื่อควบคุมประชากรลิงบางส่วนก่อนจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ส่วนวิธีในการจับลิงจะใช้กรงในการจับลิงและปืนลูกดอกยาสลบกรณีที่ลิงนั้นดุร้ายในขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ส่งเสียงส่วนใหญ่บอกว่าไม่ต้องการให้จับลิงไปหมด เนื่องจากเป็นสัญลักษณ์ แต่ก็ต้องการให้ควบคุมและดูแลให้ดี ไม่ปล่อยให้ลิงอดอยากหิวโซและทำร้ายชาวบ้าน รวมถึงอยากให้เจ้าหน้าที่นั้นกระทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง ไม่ทำเพื่อเป็นการสร้างภาพเท่านั้น ซึ่งก็อยากจะให้เศรษฐกิจที่มันแย่ในเมืองลพบุรีเนี่ยกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามการจับลิงในวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างนั้นมันไม่พร้อม จึงไม่สามารถที่จะนำลิงไปฝากขังไว้ได้ตามกำหนด เนื่องจากกรงลิงยังไม่เพียงพอ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลังจากนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปประชุมวางแผนกันอีกครั้งหนึ่ง และอาจจะมีการปรับเวลาในการจับลิงให้เช้ากว่าเดิม หรืออาจจะเปลี่ยนไปจับตอนเย็นเลยก็ได้